สวัสดีครับ ผมนายเจมส์ป้า39 The Summer of Caesar ครับวันนี้อยู่เกม The Great Get Get Great Get The Great J A A T Get บอกสกถูกนะ หรือกาเท่หรือเกตผมว่าเกตมากกว่า ครับเป็นเกมฟรีซึ่งว่าเป็นออนไลน์หรือเป็นออฟไลน์ครับผมเลยรู้ว่าการเล่นมันสมจนน่าสนใจดีอ่ะ จะรู้ว่าผมกับว่าที่ผมไม่ค่อยได้แคร์อะไรนี่เพราะว่าคืองานเยอะครับ ตอนนี้เสร็จไปเยอะแล้วอีกงานหนึ่งแต่ก็โอเคสบายแล้วการนี้น่าจะทำไม่นานนะครับผมแล้วก็ ดีว่าไม่อยากให้เชื่อมเงียบๆอ่ะฟูลบายก็จบไปแล้วแซมก็ต้องหาอะไรแค่ เดโบอีกเดี๋ยวเกมไปอะไรอยู่นะแซมไม่ได้ตอบมาเลยครับ <laughs> ไหนพูดกับฉันแค่แซแค่แต่อันนี้คือไม่ใช่เงียบๆอ่ะพอได้หาอะไรมานั่งเล่นหน่อยครับมาดูแล้วเกมเป็นไงนะ เข้าไป checking for login downloading เอ้ย อัปเดต <laughs> ที่ for update สิไอ้กี้ <laughs> ตีเราอีกแล้วโอเค login อัปเดต โอเคไฟล์ดูไม่ใหญ่มากแต่พอเล่นเกมรู้เท่าไหร่นะ เธออยู่เนมแน่นอนครับ ภาษาไทยไม่ ครับ ครับเป็นไง You are not here to be เหมือนคุณ ขอเปิดอีกนิดนึงครับผม แป๊บนึงนะผมเปิดอีกนิดนึงนะ ขอสักครู่นะครับ คูนิส คูนิสเอาคู ฮูสคูนิส ฮูนิเชอร์ฮูนิเชอร์ฮูนิเชอร์ บอกว่าคุณอ่านถูกนะครับพูนิเชอร์ you are not punisher คุณไม่สามารถ ในแปลว่าทำโทษลงอาญามากสุดเท่าไรได้ เหมือนอันนี้ความหมายแบบคุณ ไม่สามารถที่จะ เป็นผู้พิพากษาหรือถูกทำโทษได้มานะครับคุณจะไม่ต้องสู้ เราต้องถูกทำลาย แต่คุณทำอย่างไร เอา gate นะครับ gate ที่เป็นประตูนะ gate ของประตู is portal to destroy this to gate ครับก็เหมือนแบบ เราเป็นเหมือนผู้ทำลายประตูนรกครับผม
Welcome to hell.
อะไรเออ
I am the gatekeeper, and like you, I hope to see this place destroyed.
Gatekeeper คารอน ใช่ไหมจะทำมาเท่านั้น
To accomplish that goal, you must collect an army of demons.
โอ้โห monster หน้าตาเหรอเนี่ยโอ้โห
I will guide you as far as I can.
Demons I guess
Accept this demon.
Demon อ้าว อ้าว อ๋อโล่โหแล้วผมว่าหน้ามัน
The health bar above your disciple is green.
Green
Those of your enemies are red.
on this
This disciple is wounded, and I present to you another gift. This disciple is a healer.
ของขวัญ
It will automatically heal any wounded disciple it sees.
ไม่ใช่ เพราะผมเล่นเกมออนไลน์วันนี้ผมจะศึกษาทางการเล่นเองนะครับ
The disciples available.
อ๋อ เหมือน skill การรักษาครับ
Skills recharge at different rates. Watch your disciples closely to see when their skills have recharged and can be used again.
อ๋อ skill ที่ cooldown ของมันสินะ อ๋อ คือวิน ตันเนอะ เหมือนเราต้องมาคอยทำลายนรกเนี่ยเนาะ แดงสินะ ดินน้ำลมไฟ โชคมีวะ เอาไปแบบ Survivor ไม่ใช่ดิเป็น เราจะมี number use ช่วยผมไม่ค่อยได้แพ้ผมพอดี อ๋อเข้าใจแล้ว เราไม่ทำอ๋อต้องลากเอาเหรอ อ๋อลากเอานะครับ ไม่ใช่ว่าจะที่ถามแล้ว เราจะมาตัง205 บาทกา4 ใบ อะไรอ่ะ โท ล็อกล็อกเตอร์ไม่ได้ วิไฟ นี่ไฟ จะทับตีกันชัวร์มั่นใจ โซคอน <coughs> next I ไป นี่เป็นการจัดกองทัพป่ะ Combat Deck Auto Set อ๋อ Combat Deck Turn เข้าใจเข้าใจ นี่ตัวรักษา นี่ก็นี่คือเรื่องของแต่ละคนนะครับ เอ้ยของแต่ละตัวที่เราใช้เออเรียกว่าตัวดีกว่านะมันดูเป็นนั่นดีอะ เก็บเก็บเก็บ อ๋อ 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 เดี๋ยวรักษาเพื่อนตรงนี้ก่อน อ๋อ ต้องใช้สเก็ตด้วย skill บางอันนะครับ ได้ยังว่ากดอะไรมากเนอะนะครับมาดูไพ่สี่ใบต่อไปไปกัน ตัวแบบเมื่อกี้ครับแต่วันนี้เป็นธาตุดินนะ โอเคมัน ยาแกะเดี๋ยวต้องมีผสมกันตามสไตล์กะพวกเอาการ์ดมาผสมแน่นอนเลย เอา โอ้โหแน่ไม่อัปเดตจริงด้วยครับ โอเค อัปเกรดเอาการ์ดที่เรามีอยู่แล้วมาใช้แน่เลยว่า อัปเกรดเอา ลงเลยครับ โหเอฟเฟกต์การอัปเกรดมันเท่จริงเลย เป็นพีท พีบูส ก็คล้ายเกมทั่วไปไปถึงเรื่องของระบบการอัปเกรดมันคล้ายระบบทั่วไปเลยเกมสีใส่ทั่วไปเลย อีโวนี่วิวัฒนาการเหรอ สามารถวิวัฒนาการการ์ดคุณได้ 2,000อือหือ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 ใส่ซะแล้วก็หน้าเดิม มันเปลี่ยนยังไง แค่นี้ใช้แบบโอ้อยากให้เปลี่ยนหน้าตาการ์ดด้วยอะ ไม่เปลี่ยน ไม่สิ ไปก็คงไม่มีหมอนี่มาสอนเราสินะโอเคได้ลุยสบายๆที เกมนี้เกมนี้ก็น่ามานั่งเล่นแคสเรื่อยๆดีนะ โอเคครับผมได้เกมใหม่ อ๋อ พอหลอดค่าเต็มครับ กดก็จะชาร์จใช้ได้ กด skill โหเคียวเมทิโอ ชัด อ้าว กด skill ผิด จ้า รู้สึกเป็น RTS บ้างนะครับผมก็ผมดีจริงนะเกมนี้ อ๋อต้องคีย์ แล้วโอเคแล้วผมน่าเล่นหลายท่าหน่อย โอเค แรกๆ ลองไปเนี่ย แล้วไม่เกี่ยวอะไรเลยแน่นอนฮะ อ๋อได้ไม่อยู่เกมนี้ ไม่ร้ายไม่ร้าย ต้องแชร์ได้ไหม <laughs> โอเคสโตนโบส เหมือนธาตุไหนธาตุนั้นครับผมผสมได้แค่ธาตุใครธาตุมันนะเป็นตอนผสมเจ้าตัว ครับผิดเอ๊ะแทนไม้เนอะ ไม้ เดี๋ยวผมโอเคไม่มีสอนละ อะไรหน้ายังไม่ปลดสินะโอเคหน้าเป็นแบบสู้กันนะครับ แล้วผมแค่สั่งก่อนนะ ซัมมอนได้ยัง ใช้เหรียญ ใช้เงิน อ๋อมีพอยต์ด้วยอันนี้เป็น ตัง เงินเติมนะครับโอเคช่างมันก่อนตอนนี้ เอาเก็บดูก่อนเนอะ อันนี้เป็นที่แข็งแกร่งที่สุดเลยตอนนี้ละ อ้าวไปซะละ อ๋อ เอาไงก็ได้เหรอ ตังพอเก็บอ่ะ เฮ้ยน่าจะได้ใช้แน่ๆผมขอเก็บไว้ดูเล่นก่อนแล้วกันนะ มันเป็นความชอบอ่ะเก็บไว้ดูเล่นก่อน เลเวล3ไม่ดูเอฟเฟกต์เลย แม่มด อัปเกรด เพิ่มขึ้น2นะคะ เพราะว่าบอกลาตัวที่ผม เดี๋ยวคงได้แหละตัวระดับนี้น่าจะ drop ง่ายแม่มดผมมีซ้ำแล้วเนอะ มันไม่เสียดายหรอก เอาไปเถอะ ไม่ใช่ตรงแรกมันรู้สึกผูกพันอะ <laughs> ผมไม่ผูกพันอะ โซ่ห้าเลยเนาะ เก็บไว้ก่อน แล้วมีอะไรนะ เอาการ์ดไปแลกเนี่ยเหรอ อ๋อต่อไป skill อ๋อนี่ไงเข้าใจแล้วเอาไปเพื่อ skill โอ้มาผสมดีจริงเลย อะไรเนี่ย เลเวล5เหมือนกันต้อง นั่งเก็บเลเวล อยู่ ชิ่ง2,000ไม่ได้นะโอเคเอาไป โอเคทานได้6,000แล้ว ผม <laughs> ผมสิงเกมได้พักหนึ่งอ่ะถ้าเกมออนไลน์ผมก็เบื่อห้านะเราจะได้แบบเล่นไปจนหมดอ่ะไม่เลิก เกมอะไรผม <laughs> เราก็มาแค่ play time แล้วก็ไปเลยว่าได้เล่นจริงอ่ะ ดูเต็มสุดที่4นะเกมนี้ นี่นี่ เอานี่ไป การ์ดผมการ์ดก่อนตังค์ช่างมันก่อน เอาการ์ดมาพอ ตบตัวโตนี่ คิวแรง ตอนนี้แหละ ไม่ผ่านแล้วไม่ต้องละ มันคอนเซอร์ไม่ได้ นี่คือกินซะเลย อะไรก็บอกแล้ว ในการมา5ใบ ทำไมเนี่ยทำไมแกใช้เมตตาต้องการเสีย ตัวสมาย ตัวเนี่ยครับมันพวกนี้มันเป็นตัวตบง่ายสายยิงสายตบบ้านไป เอ๊ะอะไรอ่ะล้อ โอ้โหสมายห้องสาร โอ้ย เอ๊ะทำไมเลิกกระตุกตุกล่ะ ไม่ใช่สมอนเหรอ ไม่ใช่ ให้ฟรีนึง สมอนได้ แลก3อ๋อเออใช่ผมน่ารู้จักแล้วนะ อ๋อ นี่คือการจัดเด็กนี่ครับ สวอม ก็น่ามาแทนที่อยู่นะ โซนี่คืออะไร อ๋อโซเชียลเมล ไฟนี้ผมข้างใหม่ฮะ อัปเกรดมาเลย สมายผู้น่าสงสารต้องมาเป็นเครื่องสังเวยอีกแล้ว เอ๊ะแมงมุมผมชอบอ่ะ ผมเก็บไว้นะ นี่ตัวจากธาตุนั่นเป็นน้ำมันก็มืดนะครับ ดูการเจ้าเกตเจ้านี่เป็นเลเวล5เพื่อจะเอา skill ใหม่นะครับ สมัยผู้น่าสงสารต้องมาเป็นนี้แทนนะ นี่สตาร์การของสมายใช่ไหม ในเกมทีเกมของสมายนี่เป็นลูกกระจอกอะ เอ้ยเฟรมผมตก ยังไม่ผมจะละไว้ก่อนนะกัน ชอบ ชอบ สกิล รับตามไว้จุดสกิลถึง20ซะเกมนี้จะไหม20ครับ อ๋อใช้ตังอัพได้เลยเหรอ แล้วมันก็ทองนะผมลองอัพไปเลย อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อเกรดเลเวลของ skill นี่เอง ลองดูสิ ใช่ป่ะเนี่ย ทำไมไม่เปลี่ยนแรงเลย เอาครับเราลุยบอสก่อนนะ โอเคมาแล้วโอเค เบอร์2เรามาลุยต่อเกมนี้คงเน้นแบบนี้ก่อนนะ พอแพทเทิร์น3ไม่เอาผมไม่เอาเพื่อนช่วยผมลุยได้ไม่ต้องห่วง <laughs> อดเก่งจังเลย ตอน Thunder Strike นี่ผมแทบแย่ จริงด้วยเกมนี้เหมือนปาร์ตี้4คนนะเกมแบบผสมระหว่าง RTS สร้างเมืองเกม RTS ผสม RPG เป็นปาร์ตี้4คนเหมือนเกมแบบ Final นะฮะเอ้ย แล้วผมจะนั่งกับบอสที่หลัง ผมให้จะนั่งกับบอสที่หลังอยู่แล้ว เอ๊ะนั่นหลอดอะไร โอ้บอสเหรอ ไม่ใช่แค่ตัวโต นี่สิตัวครับผมอยู่แล้วที่ต้องการอยู่แล้ว เอ้ยก็ผิด โอ้จริงตัว โซสมัยบอสอ่ะให้เจ้าเยี่ยนำบอส โอ้ ไม่น่าพิสมัยซะเลย จะช่างมันนะครับ กดทุกอย่างที่มี เป็นไง และผมจะเต็มใส่บอสเสมอ ไม่เท่าไหร่เลยนี่ ไม่เท่าไหร่ อันนี้มีการอะไรบ้าง8ใบ โฟโม มาสองเอ้ยอัพไปเลย โอ้การแลกด้วยอย่างนี้เก็บไว้ นี่เป็นแน่นอนเพิ่ม3ด้วยเนี่ย อ่ะ คือเห็นเวลอะไรอย่างเงี้ย เอ้ซ้ำโดนแน่ๆแล้วผมว่า มันมีคอลเลคชันให้ดูไหมอ่ะถ้าสนใจทีหลังอ่ะ เดี๋ยวใครแอดมา โอ้เป็นโซนเลยนี่เดี๋ยวนะ อ๋อแล้วนะผมอ๋อเป็นโซนเลยแต่ว่าเป็นกี่เขตอะ4 4 4 2 8 2 2 8 2 4 4 16 16นะครับ16โซนด้วยกันนะ เรื่องชนะ อ้าวโดนเบียดซะละเหรอ อันนี้ผมมันเรื่องความชอบแล้วอ่ะ จริงมันเรื่องความชอบแล้วตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของอะไรแล้วอะ เก็บไว้กันเดี๋ยวอันไหนเดี๋ยวมันดูได้ป่ะผมอยากรู้มันจะดูได้ไหมขอดูหน่อยนะ achievement ยังไม่ปลดเลยเหรออ๋อ เคลียร์โซนก่อนนะ ไม่รู้ อะไรเนี่ย support ไม่ใช่ new นี่ collection เคยผมเคยกดมาแล้วสินะ เยี่ยมอย่างนี้ผมได้ต้องเสียดายหน่อยครับว่าใครนะ เพราะอย่างนี้มีไม่เยอะนะครับ อ๋อเซลล์ขายได้ด้วย ลองมาอัปเกรดดูเดี๋ยวขอสดัด อ่ะอีโวด้วยเหรอลองดูสิ มาเนี่ยมันอีโวได้ พัฒนาร่าง ไหนผมสังเกตด้วยเวียเปลี่ยนไหม มีแค่แท็กแรงขึ้น ฉากหลังเปลี่ยนฮะ ฉากหลังเปลี่ยน แค่นี้แต่ก่อนนะ อ๋ออีโวเหมือนแค่คล้ายๆแบบเวลพัฒนาไวขึ้นนะครับ การ์ดโอ้การ์ดเต็ม50นะ resource ผมก็ อัปเกรดหน่อย มัน สมาจ๋าไป ดูเลยครับไม่เป็นไรก็3อีกสมเป็นสมายอ่ะ เฮ้ย โอ้ยไปเรื่อย ขอไหนอะ8 นาที ได้อะไรมาไม่รู้นะครับมันคืออะไรอ่ะ50โอ้โหผล potion นะครับ โอเคพอสักด่านแล้วกันจะพอแล้วครับกับวิดีโอนี้นะนี้คง ไปเรื่อยๆอ่ะ มันตัวมีแล้วก็กินแล้วโอ้โหเลเวล10อ่ะอ๋อไม่ใช่เฟน โอเคลุยโลด ด่านนี่แดงไฟก่อนอยู่นี่นะ และภูมิตื้อมันเลย ตื้อมันเลย นี่ถอยมา ตื้อมา ไพ่ก่อนเอาก็ผิดเอาไพ่จะเอาไพ่ ว่าที่หลัง อ๋อเป็นมันแรกเหรอเจ้านี่ ไฟรักษาถอยมาเอาไม่ต้องแล้วล่ะผมว่า เอาละ ผมว่าเกมนี้มันง่ายไงเกินไปว่า ถ้าเก็บแม็กเนี่ยสบายเลยผมว่า โอเค สดสมาเอ๊ะดับห่วยอะ เครื่องสังเวยและเครื่องสังเวยนึกถึงยูกิมาจับใจ โอเคฮะ <coughs> อะไรเนี่ย โซเชียลแอดเฟนประมาณครับ บล็อกเลยนะ บล็อกไม่มีอะไร ก็จบแล้วไม่ใช่จบเนอะก็ขอไว้ครับผมอันนี้อาจจะเอามาได้เอามาแชร์กันได้ครับผมเวลาออนไลน์ก็แค่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเล่นไปเรื่อย ไม่แค่สบายสบายนะครับแค่นี้สบายสบาย ไม่ยากผมไม่อยากผมก็ชอบเล่น StarCraft ถึงแม้ไม่ค่อยได้เล่นเถอะ ไม่ใช่ว่าผมชอบแนว CS อะแล้วอันนี้ผสมกันโอเคดีครับผสมโอเคดีแต่มันดูง่ายหน่อยครับผมเหมาะกับคนที่ไม่ชอบเกมอะไรมันเล่นแล้วเครียดมากครับผมก็ขอจบไปนี้ก่อนครับเจอใหม่วันหน้าครับสวัสดีครับ